พี่หมี
อ๋อเดี๋ยวไม่รู้เขาเห็นเห็น
ฝากดูของขวัญบีกับซีไม่ใช่บีกับซีบีกับใหม่ด้วยนะคะ
ใส่วิดีโอ
หนึ่งสองสาม วิดีโอด้วยรูปด้วย
วันเกิดพี่เจี๊ยบย้อนหลัง มีเค้กแล้วก็นี่เลยแฟนๆเยอะมาก ส่วนหนึ่งนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือรออยู่ที่ร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ คงไม่ค่อยได้ยินฉันหรอก ไปเลยไหมข้างหลังไป กันทำเค้กอันนี้ขึ้นมากับมือเลยนะคะ
กับมือ ไม่ความร่วมมือจากใครเองกับมือเลยใช่ไหมคะ
ความร่วมมือจากไม่มี แล้วก็วันนี้มีแฟนคลับของลีดเดอะสตาร์นะคะ แล้วก็ฟิล์มณัฐภูมิมาด้วยซึ่งประทับใจมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆเลยที่มาเป็นส่วนหนึ่งด้วยกันนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่เจี๊ยบนะคะ ดูเค้กว้าวน่ารักมาก นู่นนู่นข้างหลังข้างหลังแฟนคลับเพียบ ขอบคุณทุกคนนะ
โบกมือหน่อย
เนวอยู่ไหน
เข็ม
ไปค่ะ นี่กระเป๋านี่ไปหัวลำโพงอะไรเนี่ย ร้านที่ไหน
ชาลีเบานี่ เลยยำ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เดี๋ยวดูเค้กเรา
มาด้วย พรจะขอให้ทุกคนมีความสุขนะ แล้วก็รักเจี๊ยบตลอดไปนะ เสิร์ฟเลยเนี่ย น่ารักที่สุดเลยของหนัก
หนักมาก
เซอร์ไพรส์เนี่ย
รักพี่เจี๊ยบเหมือนกันเนอะ
โอ้ยน่ารักที่สุด
โอเคโอเคเป่าพร้อมกันเร็ว
โตโย
อุ้ยซีแม่งไป
อะไรเนี่ยแต่งตัวเดี๋ยวไปสอบไปสอบ ขอบคุณนะมาใส่ให้ น่ารักทุกทีปะ
หมอไม่เปิดไฟ
เดี๋ยวโดนไฟช็อต
โอเค กล้องนี้นะ หนึ่งสองสาม
เป็นร่างร่างทรง
ตัวแทน
แกแล้วเหรอ
เอาของไปก่อน
ขอบคุณค่ะ
ไปหาเจี๊ยบไหม ทำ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  จะไปเล่นแล้วเดี๋ยวปาไปเดี๋ยวรอรอรอ